ค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราก็จะมาอ่านนี้นะคะ เป็นในเฟซนะคะ อันนี้ก็คือบันทึกไว้เฉยๆนะคะ จะขออ่าน เป็น นี่ค่ะ อยากรู้บุญกรรมของตัวเองไหมเป็น ก็จะขอมาอ่านเป็น วัน ศุกร์แล้วกันค่ะ อันนี้ก็สำหรับคนที่เกิดนะคะ วันไหนก็แล้วแต่นะคะ ก็จะขออ่านวันศุกร์แล้วกันนะคะสำหรับใครที่เกิดวันศุกร์ก็จะโชคดีไปด้วยค่ะ อันนี้เป็นของวันศุกร์นะคะ วิบากกรรมของคนเกิดวันศุกร์และการแก้ไข มักจะหาความสุขโดยแท้จริงไม่ได้ มีแต่ฉากหน้าที่แสดงให้คนเห็นเท่านั้น แต่ภายในลึกๆอาจจะไม่มีความสุขกับชีวิต ทำไมชอบอาสาคนอื่น และทำไมชอบเห็นใจแก่คนอื่น เพราะกรรมที่แสดงผลมา คือคนที่ขาดในสิ่งนั้น เหมือนช่วงที่ไม่มีไม่มีคนคอยอุปถัมภ์จะได้ดี เพราะตัวเองนั้นขึ้นอยู่กับการแก้บุญ หรือแก้กรรมที่เกิดมา บางท่านแต่งงานบ่อยแต่บางท่านไม่ได้รับการแต่งงาน หรือไม่มีคู่เลย รักใครไม่สมหวังอาจจะสังเกตได้จากกรรม คือกรรมที่ท่านเคยหลอกคู่ตัวเอง และไปแอบกิ๊กกับคนอื่น ปล่อยคู่ให้อยู่เดียวดายอยู่บ้านรอเป็นทุกข์ใจ หลอกให้รอคอย หรืออีกประเภทคือ ให้ความสมหวังในเรื่องความรักกับคนอื่น แต่ไม่ผิดศีล อีกแบบนั้น รักแต่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ ทำให้เขาทุกข์ทรมานจิตใจมาก่อน คนเกิดวันนี้ต้องระวังอย่างยิ่งเกี่ยวกับความคิดความรักและการยึดติด เป็นตัวที่ทำลายความสุขของคุณเองได้อย่างมาก เกิดมามักกำพร้าบิดา หรืออาภัพคนอุปถัมภ์ และชอบคิดมากกับเรื่องเล็กน้อย คิดถึงเรื่องเก่าๆเสมอ การใช้จ่ายถ้ามีอยู่แล้ว จะอยู่อย่างนั้น แต่ถ้าใกล้หมดและก็หาทุกรูปแบบ ขอโทษค่ะ พอดีเมื่อกี้มันจับนะ บางท่านหาเก่ง แต่บางท่านใช้เก่งนั่นเอง การแก้ไขวิบากกรรมของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ หนึ่ง ตั้งสัจจะว่าจะไม่แย่งสามีหรือภรรยาของคนอื่นมาเป็นของตนเอง สอง หมั่นถวายเทียนคู่ในวันเกิดตนเองปีละครั้ง ขอเสริมดวงชีวิตคู่ให้พบ แสงสว่างในชีวิตคู่ที่ดี โดยไปกับแผนและอธิษฐานขอพร สาม ถวายสังฆทานในวันเกิด เพื่อขอพรให้สมหวังด้านชีวิตคู่ และอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้านาย เจ้ากรรมนายเวร และคู่ชีวิตที่เคยล่วงเกินไว้ ทั้งอดีตชาติ และปัจจุบันชาติ ให้ได้รับอีกและ โอ้ย ไหนอ่ะ อยู่ไหนแล้วคะเมื่อกี้ ให้ได้รับกุศลและอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน สี่ บริจาคทรัพย์ให้กับคู่แต่งงานในงานแต่งงาน เพื่อส่งเสริมให้เขาสมหวังในความรัก และตนเองก็จะได้บุญต่อไป ห้า ไกล่เกลี่ยคู่สามีภรรยาที่ทะเลาะกันแยกทางกัน ให้มารู้สึกดีต่อกันจะได้ทำบุญด้านธรรมชาติด้านชีวิต วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ถ้ามีหนังสือการ์ตูนอะไรก็จะมาให้ฟังนะคะ บ๊ายบาย